สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่าน พามาดู แปลงนาข้าวครับ นี่ก็เป็นสระ สระอนุดะ กรีดยางเสร็จก็มืดครึ้มมาครับฟ้าร้องฟ้า เสียงดังเลยครับลืมลืมอยู่ครับนู่น บนโอ้ย เกือบตกสระ แปลงข้าว นี่ครับ ทำเป็นปีแรกครับ ห้าปีแล้วไม่ได้ทำ แปลงนี้น้ำแห้ง แต่ได้อยู่ครับ นี่มืดครึ้มมาครับก้อนเมฆไหลเร็วมากครับนู่น ไหลย้อยๆอยู่ครับผม กรีดยางเสร็จเมื่อกี้นี้ครับ มาแล้ว ชีวิต ชาวสวนยาง มืดครึ้มนะครับตอนนี้ <laughs> พรุ่งนี้พามาถึงครับ ฝากอุดหนุนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ สระ ขนำที่ผมประจำที่นอนประจำครับที่มา แม่อยู่นู่นครับแม่ เพิ่งมา จากไป กุจิโปมกับน้องชาย พามาดูสระ อึ๊บ มาดูที่นา แปลงที่นา นี่ก็สระอีกลูกหนึ่ง พามาดูผักที่ผมปลูกไว้ตอนนั้นครับที่คลิปนั้นนะครับตั้งนานแล้วนี่ได้เก็บแล้วเด้อครับได้เก็บแล้วเด้อ นี่เก็บทานได้ตลอดครับนี่ผักกระจองใหญ่ แบบใหญ่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ มีรอยหนูอยู่ครับ หนูนาเยอะเลยครับข้าว งามงามครับงามเฮี้ยงงามหลาย <laughs> นี่แน่นตึ๊บเลย ตึ๊บเลย นี่ครับ โอ้ น่าจะได้เฝ้ายางแล้วนี่ นี่ครับสระ ผักกระจองผมมาปลูกอยู่น้ำ นี่ผมมาปลูกตรงนี้เยอะเลยครับนี่ นี่ครับ เอาไปย่าง ย่างถ่านแล้วก็ มาทำน้ำพริก น้ำพริกผักก้านจอง แซ่บเด้อครับแซ่บเด้อ นี่เต็มเลยครับนี่ ชนิดใหญ่ครับใบก็ใหญ่ โอ้ไม้หักทับ ข้าวผม กิ่งไม้มันลงครับนี่ ต้นมะม่วง ที่แม่ ใส่ยาให้มันตาย <laughs> เดี๋ยวไปเอานี่ โอ้กิ่งไม้หักทับ เละหมดข้าว ข้าวสวยๆ บักใหญ่นะ นี่มาดูแปลงนี้ครับ เริ่มสุกแล้วครับ สูงนะครับนี่ อ่า นี่ครับแม่จะกลับก่อนนะ แต่ท้องฟ้ามืดเลยครับ พาเดินดูข้าว งามให้งามไหลครับ กรีดยางเพิ่งเสร็จก็มืดมาเลย ข้าวมีหนึ่ง สองสามแปลงข้างบนสี่ห้าแปลงครับทำปีนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับ ฟ้าก็ร้องบึ้มบึ้มอยู่ครับ สวยมากครับแถวนี้ ตอนนั้นสวนมันสำปะหลังครับมันต้น นี้กันนก <laughs> แขวนเสื้อไว้กันนกครับ กันนกลงมาเจาะจิกกินข้าว อืม อืมอย่าให้อย่าให้อย่าสวยมากสวยมากข้าว <laughs> น่าจะได้เยอะอยู่ปีนี้ครับ ไม่พอกินก็สักหน่อยครับ สามแม่ลูก ซื้อเพิ่มก็ไม่เยอะครับ ตึ๊บเลยครับนี่ แม่กลับแล้วครับ มืดฟ้ามืดฝนกลับแล้ว <laughs> เสียงดวง เพิ่งกี่เสร็จยางก็ ไม่รู้จะได้ เท่าไหร่แหละ ได้ก็เอาครับ ผมก็จะกลับเหมือนกันแหละ มืดฟ้ามืดฝนเลยครับนี่ มืดฟ้าร้องมาอยู่ครับ มีลมมาด้วยครับ ขนำขนำขนำ นี่ครับ นี่ผักเพาะผักไว้ นี่คือผักแพรวครับ คงจะไม่ตกนะ ขอบคุณที่ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ อันนี้ พาพี่ๆมาดูผลงาน นะครับ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ใกล้จะได้ขึ้นยงฉางแล้วครับ อันนี้ทำเป็นปีแรกครับ ห้าปีแล้วนะครับ ไม่ได้ทำนาครับ ปีหน้าเอาใหม่ อ้าวลมมา ปีหน้าจะทำตรงนั้นก็มีครับนา ไม่ได้ทำครับ เป็นร่องร่องน้ำร่องห้วยครับ ปีหน้าทำ ทำหมดเลยครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ